กลับก็ได้นะอ่ะ อะไรนะครับ มีรถไปส่งอู้พี่ชายใจดีแท้ เออ เอาเอานี่เอาดอกกุหลาบไปเลยนี่ขอบคุณครับ นี่ ให้พี่ชายเลยขอบคุณนะแม่ใจดี อะไรนะ พี่ใจดีน้องใจดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอ่ะ เหนื่อยกันหรือยังครับ ผมถามทุกรอบเลยว่าเป็นห่วงมากนะฮะคือเห็นเต้นกันคือไม่ใช่อะไรนะคือเห็นเต้นกันแบบไม่ แบบเต็มที่ไงฮะสนุกสนาน
ขอบคุณสำหรับปีก
กลัวมาก
สาวๆนะจ๊ะและขอบคุณมาลัยน้ำใจมาลัยออนไลน์ทุกกำลังใจทุกพวงเลยนะคะที่มอบให้ลูกชายนะคะแม่
ไม่ต้องห่วงใช่ไหมได้ผมไว้ใจทุกคนนะวันนี้ สนุกสนานกันทุกคนเลยนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังนะฮะ
ขอบคุณดาวสนับสนุนด้วยนะคะแม่นะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม พร้อมที่สนุกกันต่อหรือยังฮะอะไรฮะฝั่งนี้อะไรครับ
กำลังใจดีๆนะคะกำลังใจดีๆที่มอบให้ลูกชายนะคะ
เอาถามเลยแม่เหนื่อยไหมแล้วตัวผมเหนื่อยไหมเอาตัวผมแค่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังเนี่ยคือชื่นใจแล้วไม่เหนื่อยอยู่แล้วแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเราพักหายใจกันก่อนแล้วกันมาฟังเพลงช้าๆ จากผมและพี่ซันแล้วกันนะ อ่ะขอเชิญพี่ซันขึ้นมานะนี่พี่ชายผมมาแล้ว
สวัสดีพี่ครับ วันนี้น้องมินกลับแล้ว
ครับ
โอ้ไปไหนแล้วลูก
ก็ บินไปทั่วครับพี่วันนี้
มาเลยครับเพลงนี้ครับ
อ่ะ
เจ็บและน้องครับผมร้องได้ช่วยร้องดังแล้วกันนะครับเวอร์ชันน้องซันกับ น้องลีโอครับ
ครับผม
ร้องได้หรือเปล่าครับ ร้องได้ร้องดังๆนะจ๊ะ เจ็บละนอก็มีละนอ น้ำตา เมื่อเจ้าบอกว่ายังแสเข้ามาวุ่นวาย แฟนเก่าก็คือแฟนเก่าหากแท้มันกินบ่ได้ เจ็บจนน้ำตาไหล เมื่อได้ฟังคำบอกลาเลียว
กา พุ่งละนอกระเซ็นละนอ มาเจ้า ลา
ขอบคุณแม่ฮะ ขอบคุณครับ
เคยเป็นเทวดาต้องกลายเป็นหมาเมื่อเจ้ามา เขาเลิกกันแล้วเข้าใจบอก
ว่า
สมองอย่าคิดล่วงเกินเชิญออกจากชีวิตเข้าไปสักที
ร้องได้ร้องดังๆนะผม
มีแค่ ใจ จะ เอาอะไรสู้เขา
เรายังมองไม่
เจอ คนทั้งคนทิ้งกันลงคอเลยเหรอ เธอจ้าเธออย่าเพิ่งทิ้ง
กัน
ยังไงฮะพี่ซัน
โอกอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเขาห้องให้คุกเขาเจ้าก็บ่สนใจ สิกราบขอร้องสำใดเจ้าก็ไป คือเก่า คนถูกทิ้งมันมา เจ้าของคนที่ทิ้งมันมาเดือนเก้า ก็เจ็บเนาะ เมื่อเขาบ่เอา เรามีแค่ตัวของเรา อย่าไปสู่เขาให้เสียเวลา ดาวเดโด เดโด ดาวเดโด เดโด ดีดาโดโด ดีโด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  ดีดาโด ดีดาโด มา มีแค่ใจ จะเอาอะไรสู้เขา เงา เรายังมองไม่ เจอ คนทั้งคน ทิ้งกันลงคอเลยเหรอ เธอจ้าเธออย่าเพึ่ง ทิ้ง กัน กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเขาห้องให้คุกเขาเจ้าก็บ่สน
ใจ สิกราบขอร้องสำได้เจ้าก็ไปคือ เก่า
คนถูกทิ้งมันมา เจ้าของคนที่ทิ้งมันมาเดือนเก้า ก็เจ็บละเนาะ เมื่อเขาว่าเอา เรามีแค่ตัวเปล่า อย่าไปสู่เขาให้เสีย เวลา โอ้ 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 No no no.